กินกาแฟฟรี
ให้เธอเจอทุกวันแต่ไม่บังเอิญหรอกฉันเองที่จะไปแอบตามเธอตลอดตอนไปทานอาหารระหว่างทางกลับบ้านเจอทุกที่เลย ทิ้งเองที่ทั้งหมดเป็นพรหมลิขิตที่ได้เจอแม้ว่าฉันจะคอยต้องเล่นคิดอีกแค่5 นาทีเธอจะมาทางนี้ไปเร็วแต่เฝ้ารอเริ่มไม่ไหวรู้สึกว่าหัวใจมีอาการประหลาดเจอก็แล้วแต่มันยังเหมือนว่าฉันต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อให้เธอ หันมา บอกว่าชอบชอบชอบในใจก็ชักกลัวใจเต้นรัวรัวแค่คิดก็กดดันเธอจะมองไงเป็นไงให้รู้กันต้องบอกตอนนี้แล้วบอกไปชอบชอบชอบให้เธอได้รู้ตัวใจเต้นรัวรัวแต่ฉันก็อยากทำมัวแต่มาอายก็คงไม่ถึงวันที่เธอกับฉัน มาจือดือจือ สุขสันต์วันแห่งความรักนะคะ ว้า เดินไม่ไหวรู้สึกว่าหัวใจมีอาการประหลาดใจก็แล้วแต่มันยังเหมือนว่าฉันต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อให้เธอ มารักกัน บอกว่าชอบ บอกว่าชอบ บอกว่าชอบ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 บอกว่าชอบชอบชอบในใจก็ชักกลัวใจเต้นรัวรัวแค่คิดก็กดดันเธอจะมองไงเป็นไงให้รู้กันต้องบอกตอนนี้เลยบอกไปชอบชอบชอบให้เธอได้รู้ตัวใจเต้นรัวรัวแต่ฉันก็อยากทำเพราะแต่มาอายก็คงไม่ถึงวันที่เธอกับฉัน จริงจริง 愛してる。
เย้ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ไม่เจอกันนานค่ะ
หน้าคุ้นๆ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะเวิร์นนะคะ เป็น พี่เลี้ยงไอของไนซ่านะคะอ่ะวันนี้เป็น นิมิตหมายอันดีนะคะ ที่ได้มาเจอทุกคนนะคะ